ใครจะยอมให้พาดพิงถึงครอบครัวเขาขนาดนี้ เล่าเรื่องนุ่นจนเขาเสียหาย
เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะเราบูชาองค์อาจารย์นะ ค่ะ ผัวซื้อบ้านให้สองหลังหลังละร้อยยี่สิบล้านบอกว่านุ่นให้นุ่นอ่ะ บูชาองค์นี้นะเป็นแม่ราคาพระกฤษณะกับพระพิฆเนศองค์เนี้ยไปอ่ะแล้วนุ่นเอาไปตั้งนะที่บ้านนะ แล้วนุ่นจะได้เงินจากไหนไม่รู้พี่รู้ไหมผัวบอกว่าเธอเอาเงินไปใช้เล่นๆไปร้อยล้าน
พาดพิงถึงชีวิตคู่ของนางเอกสาวนุ่นวรนุชว่าไปปรึกษาเรื่องสามี แต่พอบูชาองค์เทพปุ๊บก็ได้บ้านสองหลัง พร้อมกับเปย์เงินให้อีก รวมๆแล้วเกือบ สองร้อย ล้าน งานนี้บอกเลยว่ามีอ่วมแน่นอน จนทางครอบครัวก็ได้มอบหมายให้กับทนายแก้วดูแลเรื่องคดี นางนุ่นเองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกสาวที่จิตใจดี ไม่เคยมีข่าวฉาวทำลายภาพลักษณ์เลย ตลอดเส้นทางในวงการบันเทิง โดยทางด้านทนายแก้วก็ได้เปิดเผยผ่านรายการโหนกระแส ตอนแรกนุ่นอยากจะให้อาจารย์อุ๋ยเขียนจดหมายขอโทษเพื่อให้จบเรื่องราวอย่างสันติ เขาไม่อยากที่จะมีปัญหา แต่ทางด้านต๊อดและครอบครัวไม่ยอม รู้สึกว่ามันล้ำเส้นกับครอบครัวเขาไปแล้ว เพราะมองว่าอาจารย์อุ๋ยมีการกระทำที่เป็นนิสัย และก็กล่าวอ้างถึงชื่อเสียงของครอบครัว หลายครั้งจนเกินขอบเขต เพราะว่ามีการพูดพาดพิงถึงว่า หากเอาไปบูชาแล้วจะรักจะหลง ได้ทรัพย์สินได้เงินทอง ซึ่งนั่นก็ไม่เป็นความจริง